จากจุดโทษในวันนั้นทำให้เลาตาโร มาร์ติเนซลุกเป็นไฟในศึกโคปาอเมริกา กัปตันทีมทุกคนคิดว่าควรเป็นแบบไหนครับ แบบสไตล์ดุดัน ดุด่าเพื่อนร่วมทีมเวลาเล่นไม่เป็นตามแผน หรือจะเป็นสายนิ่งสุขุมไม่วู่วาม จนทำให้เพื่อนๆภายในทีมรู้สึกนิ่งไปด้วย ซึ่งการเป็นกัปตันทีมนั้นมีได้หลายรูปแบบหลายสไตล์และได้ผลแตกต่างกัน และคลิปนี้เราก็จะพามาดูหนึ่งในการกระทำของกัปตันทีม ที่นอกจากจะน่าประทับใจสุดๆแล้ว ยังส่งผลดีต่อทีมแบบเกินคาดมากๆ นั่นก็คือความใจกว้างดังมหาสมุทรของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาอย่าง Lionel Messi นั่นเอง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกโคปาอเมริกา นั่นก็คือเกมที่อาร์เจนตินาบุกไปชนะกัวเตมาลา 1-4 เกมดังกล่าวอาร์เจนตินาได้จุดโทษในนาทีที่ 39 และแน่นอนหน้าที่สังหารจุดโทษหมายเลขหนึ่งของทีมก็คือ Lionel Messi นั่นเอง และมันก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะเพิ่มสถิติเข้าคลัง แต่เขากลับเล็งเห็นว่ารุ่นน้องภายในทีมต้องการประตูนี้มากกว่า เพื่อสร้างความมั่นใจ เนื่องจากฟอร์มกับทีมชาติก็ลุ่มๆดอนๆมาตลอด เรียกได้ว่าสากกระเบือเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันต่างกับตอนที่เขาเล่นกับสโมสรอย่างชัดเจน เลาตาโร มาร์ติเนซ กับอินเตอร์มิลานฤดูกาลล่าสุดเรียกได้ว่าร้อนเป็นไฟ เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาแบบขาดลอย และยังคว้าดาวซัลโวประจำเซเรียอาซีซั่นนั้นด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังได้รับรางวัล Striker of Season และยังพาอินเตอร์คว้าแชมป์ซุปเปอร์โกปาอีก แต่พอมาเล่นกับทีมชาติฟอร์มกลับแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพียงแค่ขาดความมั่นใจก็เท่านั้นเอง เมสซี่ก็เลยมอบโอกาสที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขา นั่นก็คือลูกโทษลูกนี้ และท้ายที่สุดเลาตาโร มาร์ติเนซก็สังหารเข้าไปไม่พลาด และยังไม่หมดแค่นั้น ในนาทีที่ 66 เมสซี่ก็ได้แอสซิสต์ให้เขายิงอีกหนึ่งลูกอีก และเกมดังกล่าวก็จบลงด้วยการที่ทั้งคู่ ยิงคนละ 2 ลูก เรียกความมั่นใจกลับมาเต็มที่ เรียกได้ว่าปั้นซะจนมาร์ติเนสถึงขั้นหมั่นเคี้ยวเมสซี่เลยทีเดียว ในใจคงคิดว่าจะปั้นรุ่นน้องคนนี้อะไรนักหนา ยิงเองบ้างก็ได้ และนั่นแหละครับ เมื่อความมั่นใจกลับมาเต็มที่ นัดถัดมาอาร์เจนตินามีคิวเจอกับแคนาดาในนัดประเดิมศึกโกปา และเลาตาโร มาร์ติเนสที่กลับมามีความมั่นใจก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แม้ว่านัดนั้นจะลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 76 ใช้เวลาไม่นานเขาก็สามารถซัดประตูปิดกล่องให้อาร์เจนตินาออกนำแคนาดา 2-0 และในนัดถัดมาเขาก็ได้กลายเป็น super sub และฮีโร่ของทีมซัดประตูชัยในช่วงท้ายเกม ส่งให้อาร์เจนตินาเฉือนชนะชิลี 0-1 การันตีเข้ารอบไปในที่สุดและนัดสุดท้ายเจอกับเปรูเขาก็ซัดคนเดียวถึง 2 ประตู ส่งให้อาร์เจนตินาผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ในฐานะแชมป์กลุ่ม แข่ง 3 นัดชนะ 3 เก็บ 9 แต้มเต็ม และไม่เสียประตูเลย ในเกมเจอกับเปรูหลังจากที่ยิงประตูได้เลาตาโร มาร์ติเนสก็ได้วิ่งไปขอบคุณกัปตันทีมของเขาที่ช่วยเขาสลัดฟอร์มจนสามารถยิงกระจุยในศึกโคปาอเมริกา และกลายเป็นดาวซัลโวอยู่ณปัจจุบันด้วยการยิงไปแล้ว 4 ประตู และหลังเกมเลาตาโร มาร์ติเนสก็ได้เปิดใจหลังจากที่ผู้สื่อข่าวได้ถามว่า 4 ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้เขารู้สึกยังไงบ้าง มาร์ติเนสก็ได้เผยว่าผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและโค้ชสำหรับความไว้วางใจที่พวกเขามอบให้ผม และผมอยากจะขอบคุณกัปตันทีมของเรา Lionel Messi เขาช่วยผมไว้เยอะเลยในการฟื้นความมั่นใจในตัวเองและกับทีมชาติทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากจุดโทษในวันนั้นที่เขามอบให้กับผม เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และผมเป็นหนี้เขาและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวสุดน่าประทับใจระหว่างกัปตันทีมและรุ่นน้อง เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเหล่านักเตะฟ้าขาวถึงรักและศรัทธาเมสซี่ชนิดที่ยอมวิ่งแบบถวายหัวให้ แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน